อาทิตย์เหนือนี่มาแล้วนะนะเมตตาโมกุณาเงินทองไหลมาเทมานะสุขภาพร่างกายแข็งแรงปี68นี้เป็นมหาเศรษฐีเด้อต่อไปช่อฟ้านะทิศตะวันตกนี่ คุณณัฐวรรณอประเสริฐนะประธานช่อฟ้าทิศตะวันทิศตะวันตก ยกช่อฟ้าช่อที่สามช่วยกันโยมช่วยกันนะชาวบ้านช่วยกันพยานตัว
โมเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวะตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปะทเวปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปะโต ปะโมทติสุนัข ตังสุมังหรังสุปะภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุจินทังพัมมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรบตาเท ปทาคิเน ชยันโตโพธิยาโมเรสักยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปทเวปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปะโต ปะโมสติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุจิตังสุขโนสุมโหโตจะสุจิงทังพัมมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทา ทินังมโนกรรมังปเนติเตปทา ทินาปทาทินานิกาตวานรพันตเทปทาทิเน
ยกช่อที่หนึ่งก็เสร็จสิ้น ยกช่อที่สองก็เสร็จสำเร็จ ยกช่อที่สามก็เสร็จสำเร็จเหมือนแก้วสามประการนิยมตอนนี้จะยกช่อฟ้าสามช่อ ช่อที่หนึ่งก็มีแก้วสามประการช่องหนึ่งแก้วแหวนเงินทองครบสำเร็จนะ แก้วแหวนเงินทองครบสำเร็จแก้วสามประการคิดอะไร